กราบสวัสดีพ่อแม่พี่ปานาทุกท่านนะพวกเราอยู่กันที่
โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมค่ะ พวกเราตัวแทนนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษชั้นปีที่หนึ่งห้องสองนะคะ
ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ตัง
วันนี้เรามาสัมภาษณ์ครูท่านหนึ่งนะครับ ในเรื่องครูดีในดวงใจนะครับ จะเป็นครูท่านไหนนั้นเราไป
ชมกันเลย
กราบสวัสดีพ่อแม่ผมนายวราเทพเนียนภาครหัสศูนย์สี่สาม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ผมนายพันวัฒน์กีตารหัส ศูนย์สี่สี่
สวัสดีครับ ผมนายนฤเบศร์ ดุลสิทธิ์รหัสนักศึกษา ศูนย์สี่หก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Wannasa Tuanchai รหัส ศูนย์ห้าห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวศิรประภาทิมพูลรหัส ศูนย์ห้าเจ็ด ค่ะ
มันมีแค่เสียงแบบ ที่เรา เรียนเสียงธรรมชาติแววแววแววนักเรียนก็ไม่รู้ว่าอันนั้นคือหัวเราะหรือร้องไห้ แต่อันนี้คือตามความเชื่อของไทยภูมิบอกว่าข้อแรกที่ข้อจากความเย็นความร้อนก่อนพอจับตัวลูกปุ๊บ ลูกตัวเย็น ในห้องตั้งใจที่จะทำให้ คนเหล่านี้ที่ได้มาเกิดแล้วไม่ได้เกิด พวกนี้เขาเรียกว่าการฝากกรรมนะครับ ก็จะยิ่งเกิดอะไรลูก บาป การละละมีชีวิตหรือยัง วิชาไหนไม่รู้เรื่อง วิชาไหนไม่รู้เรื่องความรู้ใหม่ ที่แบบนี้ มีเวลาที่บอกว่านี้
ครับตอนนี้อยู่กับคุณครูณัฐพจน์ปิยะภัทรกุลนะครับ สอนวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้คุณครูได้รับราชการครูมากี่ปีแล้วคะ
อ่ารับราชการครูมาแปดปีแล้วครับ
อืม
อยู่ที่โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม
อืม
ก็สอนภาษาไทยนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกครับ
แล้วอาชีพครูเป็นอาชีพแรกเลยไหมคะที่คุณครูคิดอยากจะเป็นเนี่ยค่ะ
อาชีพครูจริงๆแล้วก็คือขออนุญาตเท้าความไปนิดนึงก็คือครูเนี่ยเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นข้าราชการครูนะครับ
อืม
ก็คือญาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการครูหมดแล้วก็คุณแม่ของครูเองก็เป็นข้าราชการครูก็เลยมีเหมือนกับด้วยความที่ความชอบส่วนตัวอยู่แล้วเราเป็นคนชอบพูดคุยกับคนอื่นทีนี้เราก็คิดว่าถ้าหากวันหนึ่งเราได้นำสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราศึกษาเนี่ยไปได้ถ่ายทอดสู่คนอื่นอย่างเงี้ยครับประกอบกับเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยถ้าครูคนไหนที่สอนเราเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังหรือว่าอธิบายอะไรต่างๆมันก็ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นครูขึ้นืมา
อืม อ ม
ก็เลยตั้งหน้าตั้งตาแล้วก็ตั้งใจว่าจะเป็นข้าราชการครูให้ได้อย่างเงี้ยครับ
อื มแล้วครูมีความคิดยังไงกับคำว่าครูดีในดวงใจบ้างคะ
ครูดีในดวงใจ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมันสามารถแยกกันได้ว่าครูดีเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของอ่าในส่วนตัวของครูที่ประกอบอาชีพข้าราชการครูนะครับแล้วก็ดวงใจในที่นี้ก็คงเป็นดวงใจของอ่านักเรียนในดวงใจนักเรียนในดวงใจของเพื่อนร่วมงานในดวงใจของคนที่มองอาชีพครูนะครับก็สามารถมองได้หลายแง่มุมคำว่าดีเนี่ยก็คงจะหมายถึงอ่าเป็นผู้เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับแล้วก็มีบุคลิกภาพที่เหมาะสมกับความเป็นครูนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีคุณธรรมมีภูมิฐานนะครับหลายๆสิ่งหลายอย่างก็จะประกอบกันเป็นคำว่าครูดีแต่ในปัจจุบันเนี่ยสำหรับครูคิดว่าในในมุมมองของลูกศิษย์ที่มองว่าครูคนไหนคนคนไหนจะดีคนไหนจะไม่ดีเนี่ยนะครับก็ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะว่าเด็กจะพบเจอประสบการณ์แบบไหนถึงจะพูดว่าอ่ะครูคนท่านนี้ดีส่วนตัวครูเองเนี่ยครูคิดว่าในความคิดครูอย่างหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เราเป็นครูมาเนี่ยครูเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกลูกศิษย์สอนได้แม้ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นยังไงจะดื้อขนาดไหนจะยังไงก็ตามเราก็สอนเขาได้หมดนะครับ
อืม อืม
เราก็เลยมองว่าเออเราอย่างน้อยเราก็มีความตั้งมั่นตั้งใจในอาชีพครูแล้วก็ถือว่าในตัวเราตัวเราเองเราคิดว่าเราก็สามารถเป็นครูที่ดีได้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้คำว่าครูดีมันสมบูรณ์แบบขึ้นส่วนศิษย์เนี่ยนะครับก็เขาก็คงมองว่าถ้าครูคนไหนที่ตั้งใจสอนเขานะครับตั้งใจอบรมสั่งสอนถ่ายทอดความรู้เรียนสนุกเรียนมีความสุขนะครับเป็นครูใจดีครูที่ดีนั่นก็คงเป็นความหมายที่เชื่อมโยงกันว่าสามารถเป็นคุณครูที่ดีครูดีในดวงใจได้ครับ
อืม
ครับแล้วอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ครูอยากมาเป็นครูครับ
อ่ะอย่างที่ครูบอกไปตอนแรกนะครับก็คือ แรงบันดาลใจในความเป็นครูนะครับก็คงเป็นเรื่องของการ คลุกคลีกับ อาอาชีพครูนะครับ อยากเป็น สังเราดูเราสังเกตเราเห็นคุณแม่เรา เราเห็นครอบครัวของเรานะครับแล้วก็ประกอบกับความชอบส่วนตัวด้วยนะครับก็เกิดแรงบันดาลใจนะอยากจะเป็นคุณครู พอได้เป็นครูแล้วมันก็มีอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่อาชีพครูแล้ว เราก็อยากจะเป็นครูมืออาชีพ ว่าเราจะต้องทำยังไงให้ให้ให้เราเนี่ยกลายเป็นครูมืออาชีพให้ได้ไม่ใช่ในมุมมองของใครแต่เป็นในมุมมองของตัวเราเองว่าเราทำอาชีพนี้ได้ดีหรือยังเป็นอาชีพที่เราจะอยู่ไปตลอดชีวิตเนี่ยได้ไหมนะครับ
แล้วอะไรคือสิ่งที่ครูประทับใจในวิชาชีพครูครับ
ความประทับใจของการมาเป็นครูก็คือคงเป็นเรื่องของการที่ เราได้สอน หนังสือนะครับเราได้อยู่กับเด็กนักเรียนเราได้แก้ปัญหาความพิเศษของคนเป็นครูอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นผู้ที่ต้องปรับตัวเก่ง ต้อง พร้อมรับกับสถานการณ์เพราะว่าเด็กเนี่ยมันไม่มีอะไรมาวัดเลยว่าวันนี้เราจะเจอปัญหาอะไรเราจะเจอเด็กแบบไหน เพราะว่าหลายๆคนหนึ่งร้อยคนก็หนึ่งร้อยแบบหนึ่งร้อยอารมณ์มันก็คงเป็นเรื่องของความตื่นเต้นความความสุขที่ได้เราทำงานประกอบกับการที่เราได้เรียนรู้ที่จะศึกษาเด็กในหลายๆคนประกอบกับ ความตื่นเต้นในการที่เราได้ได้สอนหนังสือได้นำความรู้มาถ่ายทอดให้เด็กนะครับรวมไปถึงให้คำปรึกษาแก้ปัญหาต่างๆด้วย นะครับที่สำคัญเลยก็คือการได้มาอยู่ในโรงเรียน โรงเรียนเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ฝึกที่สอนที่ ปรับเปลี่ยนตัวคุณครูเองในหลายแบบนะครูทุกคนเนี่ยจบมาเหมือนกันจะมีบรรทัดฐานว่าการเป็นครูต้องแบบนี้ ตามหลักสูตรที่จบมาแต่พอไปอยู่ตามโรงเรียนเนี่ยทุกคนจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับ เพราะนั้นจึงครูก็บอกเลยว่ามัน มันไม่สามารถที่จะบอกได้ตายตัวว่า ว่าเราไปอยู่โรงเรียนนี้เราต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปไหมมันสามารถเปลี่ยนได้ทุกวัน นะครับมันก็คงเป็นความตื่นเต้นนะครับความสุขของครูอย่างหนึ่ง
แล้วครูมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่อยากจะเป็นครูหรือกำลังเรียนวิชาชีพครูอยู่ครับ
อยากจะบอกกับคนที่เรียนครูใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ อย่างแรกเลยต้องตั้งใจเรียน นะ ในสมัยนี้เนี่ยคือหลักสูตรเนี่ยปรับเปลี่ยนเยอะปรับเปลี่ยนมาก เท่าที่ครูสังเกตดูเดี๋ยวนี้เข้าโรงเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออเข้าโรงเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งนะครับก็ถือว่า ข้อดีข้อดีก็คือเราได้เจอได้เจอเด็กไวได้เจอสถานภาพของการเข้าโรงเรียนเนี่ยนะมันไวแต่ว่าสิ่งที่เหนื่อยก็คือข้อแรกเลยคนเรียนครูต้องปรับตัวไวมากการเข้าโรงเรียนปีหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ ง่ายๆนะครับ มันต้องตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นพวกเราตื่นเต้นไหมคือเข้าเข้าโรงเรียนตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยก็คือต้องปรับตัวมากต้องศึกษาบริบทของโรงเรียน ไหนจะต้องเรียนพื้นฐานวิชาพื้นฐานในปีหนึ่งอีกนะครับ และเกรดปีหนึ่งเนี่ยคือเรื่องสำคัญเลยใช่ไหมนะเป็นตัวเชื่อมโยงไปสู่สอง
ค่ะ
สาม สี่เลยนะครับ ทีนี้คนเรียนครูเนี่ยก็ต้องข้อแรกเลยนะครับครูอยากจะฝากไว้นะสามคำที่ครูยึดสำหรับการมาเป็นครู แล้วก็คนที่ใกล้ๆตัวที่คนที่สนิทรู้จักครูก็ลูกศิษย์ก็จะแนะนำพวกเขาไปตลอดว่าเป็นครูเนี่ยต้องมีหนึ่งคือภูมิรู้ ต้องมีความรู้ที่ดีนะครับ ต้องรู้จักศึกษาหาความรู้และอย่านิ่ง ก็อันไหนที่เป็นสาขาวิชาที่เราต้องสอน ต้องขยันอ่าน ขยันดู อัปเดตข้อมูลอยู่ตลอด อย่าหยุดนิ่ง อย่าคิดว่าสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ได้ตลอดชีวิต มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอนะครับ ต้องมีภูมิรู้ มีความรู้ที่ดี ภูมิธรรมก็ต้องรู้จักคุณธรรมที่ดี คุณธรรมต่อตัวเราเอง คุณธรรมต่อศิษย์ของเรา คุณธรรมต่อเพื่อนร่วมงาน คุณธรรมต่อองค์กรนะ ครองตน ครองคน และครองงานนะครับ ต้องให้มันสม่ำเสมอ แล้วก็จัดสัดส่วนให้ดีนะครับ ตัวสุดท้ายคือภูมิฐาน ภูมิฐานเนี่ยคือ first impression ถูกไหม
ใช่
เราเข้าไปในห้องเรียนนะครับ ตอนแรกที่นักเรียนเห็นเราเนี่ย เขาจะจดจำภาพเรายังไง มันเป็นบทบาทของความเป็นหน้าที่ครูว่าเราจะสอนให้เขาเป็นคนดีคนเก่งเนี่ย เราต้องทำให้เขาดูก่อน บุคลิกภาพเราต้องได้นะครับ เราต้องทำยังไง พูดจายังไงนะครับ ให้เด็กประทับใจ และเด็กก็จะตั้งใจฟัง คุมชั้นเรียนให้ดีนะครับ ต้องรู้จักปรับอยู่เสมอนะครับ บุคลิกภาพเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ก็อยากจะฝากคุณครูนะครับ และคนที่กำลังเรียนครูก็ขอให้กำลังใจ แล้วก็ขอให้พยายามศึกษาเล่าเรียนนะครับ แล้วก็นำความรู้มาพัฒนาประเทศนะ มาพัฒนาโรงเรียนที่คุณครูแต่ละท่านอยู่นะครับ แล้วก็มีกำลังใจ มีกำลังกายที่ดีนะครับ ก็จริงๆก็มีมันเยอะนะ แต่ก็ ก็ ก็ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณครูณัฐพจน์ปิยภัทรกุลมากนะคะที่สละเวลามาให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต่อมานะครับ เราก็จะมาถามความคิดเห็นของอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอาจารย์ครับขออนุญาตสักครู่นะครับ
ครับ
ผมมีคำถามว่าครูในในดวงใจในอุดมคติของครูต้องเป็นแบบเป็นอย่างไรครับ
ครูที่ดีครูที่ดีก็คือครูที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีกับเด็กแล้วก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีกับเด็กแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีกับ เอ่อคนทั่วไปด้วยครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดี เอ่อนอกจากว่าเราเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วเนี่ยเราให้ความรักความเมตตากับเด็กเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดและยิ่งในปัจจุบันนี้ด้วยอ่ะก็คือนอกจากที่เรามีความรักความเอาใจใส่และเมตตาแล้วเราก็ต้องให้ความรู้เขาด้วยซึ่งว่าในปัจจุบันนี้มันมีเหตุการณ์ที่เอ่อหรือปัญหาทางสังคมค่อนข้างเยอะเราก็จะต้องเป็นการช่วยเหลือเด็กอะให้มากที่สุด อ่ะส่วนหนึ่ง
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์คุณครูท่านสุดท้ายกันนะครับ เราไปหากันเลย ห้องนี้ไม่มีงั้นไปห้องต่อไปกัน ในห้องนี้มีคนหนึ่งเราเข้าไปกันนะครับ คุณครูครับขอรบกวนเวลาสักครู่นะครับผม คุณครูคิดว่าครูดีในอุดมคติครูดีในอุดมคติของครูเป็นยังไงครับ
คุณครูที่ดีในอุดมคติเหรอคะ
ครับผม
ก็มีหลายข้อเนาะนะคะสำหรับคุณครูที่ดีเนี่ยหนึ่งนะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่รู้จักอดทนต่อปัญหาเราเจอลูกศิษย์เยอะนะคะแล้วก็ลูกศิษย์แต่ละคนก็จะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักควบคุมตนเองนะคะแล้วก็รู้จักอดทนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ตัวเองได้ทำได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของครูก็คือ คุณครูต้องรู้จักใฝ่หาความรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือโลกมันก้าวไปไกลนะคะเราก็ต้องก้าวไปให้ทันแล้วก็เป็นผู้ที่
ครับ ครับผม
เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณครูมากนะครับผมครับอันนี้ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะกราบอะไรกันนักกันหนา ก็เราจะเห็นได้ว่าคุณครูทุกคนมีครูในอุดมคติที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่สละเวลามาให้พวกเราในการสัมภาษณ์นะครับ
อ่ะ
และก็ขอบคุณสถานที่โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิมสำหรับวันนี้ก็
ขอบคุณค่ะ บาย
see you
กราบสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกท่าน <laughs> กราบสวัสดีพ่อแป้พ่อแป้
โอ๊ย กดกดหน้าลงกดหน้าลง
มึงก็ยืนแค่นี้กัน
กราบสวัสดีกราบสวัสดี พวกเรานักศึกษาคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งสาขาวิชาภาษาอังกฤษ
แพ้บ้างอะไรบ้าง หรือตั้งใจ คนเราที่ได้ ช่วงนี้เขาเรียกว่าการ การละดีขึ้นเรื่อยๆ
อะไรมันจะมาถ่ายใกล้ทำไม เนี่ย
อะไรไปไหนต่อ
จะไปไหนต่อ
มาถ่ายเป็นวล็อก
โอ้เกิน